หักได้แล้วจ้า สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายพรมาสับหน่อไม้พี่น้อง หาหน่อไม้ไปแกงก่อนเนี่ย เห็นอยู่สองหน่อนั่นหน่อหนึ่งแล้วก็นี่หน่อนี้ อันนี้หน่อน้อยๆเสียงไก่ฮ้องก๊อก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 อยู่ข้างๆ เสียมหาเสียมบ่พ้อก็เลยเอามีดอีโต้นี่ล่ะมาสับเอาพี่น้อง โอ้ยสับกะบ่ขาด เอาสับกะย้ายหม่องไปเรื่อย โอ้ยเนาะ เอา เอา หักได้แล้ว โอเคแล้ว ได้มาแล้วค่ะ หน่ออ่อนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแน่นะ เดี๋ยวเรามาเก็บยานางกันบาดนี้ โอ้ย มีฮอดมดแดงบาดนี้ เก็บสดๆเลยค่ะ มีแต่ใบใหญ่ๆแหม ใบยานางแหม แต่สะออนเบิ่งแหน่ งามๆพร้อม ขึ้นเอง โอ้ มันขึ้นเองเหรอมั้ง พี่สาวปลูกกันเหรอมั้ง ก็สวยเนาะ รังมดแดงด้วยนะคะ ได้หน่อไม้สิไปแกงหน่อไม้พี่น้องจ้า สดๆจากต้นเลยนะคะ สดจากต้น ส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะ งาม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 ๆเลย ได้ทุกอย่างมาแล้ว เดี๋ยวเราสิมาปอกหน่อไม้บัดนี้พี่น้อง ได้เทิงอันใบยานาง เทิงผักอีเลิศ เนี่ย มันหน่ออ่อนเนาะพี่น้อง ไอ้ตรงนั้นมันแข็งเราก็ตัดทิ้ง ปอกหน่อไม้สดๆจากต้นนะแซ่บ หวาน อยู่สวีเดนก็กินแต่หน่อไม้กระป๋อง อันนี้กินหน่อไม้สดๆจากกอไผ่เลยนะคะ รู้สึกว่ามีกอเดียว แต่กี้มีหลายกอเด้ ไอ้อยู่หลังบ้านยายพรนี่ แต่เพิ่นตัดถิ่มมั้ง แล้วก็สิปลูกใหม่ละมั้ง ปลูกใหม่ขึ้น แต่กอนี่อยู่ดนแล้ว เห็นแต่สมัยน้อยๆพุ้นละ พ่อปลูกไว้แต่สมัยน้อยๆแหมพี่น้อง ยามมันออกหน่อก็ได้กินอยู่ นี่จ้ะ เฮาหั่น เนี่ย ที่มันแข็งๆ ออกเนาะ เนี่ย เฮาก็หั่นได้หลายเติบอยู่เด้พี่น้อง พอแกงหนึ่งอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ เนี่ย เราจะแกงกินเองแบบบ้านๆ นี่แหละค่ะ ได้เยอะอยู่นะ ถ้วยหนึ่งชามหนึ่งนี่แหละ ได้แกงหนึ่งพอดีเลย เนี่ยพี่น้อง อ่อนๆ เดี๋ยวเรามาต้มกันเลยบัดนี้ ใส่น้ำลงในหม้อ แล้วก็เอาหน่อไม้ลงไปต้มเลย ต้มประมาณ 20 นาทีพี่น้อง เนี่ย ใส่เกลือนิดหน่อย ต้มไปเรื่อยๆ นะคะ พอมันเดือดประมาณ 20 นาที เนี่ยจ้ะ มันเดือดแล้ว เฮาก็สิเอาไปเทน้ำถิ่มตัวบัดนี้ เดือดแล้วจ้า ซิมเบิ่งแล้วบ่ขม เทน้ำถิ่ม เฮาก็สิเอามาแกงแล้วบัดนี้ โอ้ย ฮ้อน เดี๋ยวเทน้ำทิ้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกงทำน้ำยานางก่อน ล้างใบยานางก่อนพี่น้อง เนี่ย ใบยานางสดๆ จากต้นนะคะ ไม่ต้องซื้อให้เสียตังค์ ปลูกไว้อย่างละต้นสองต้น เพิ่นปลูกไว้เนาะ พี่สาวอยู่บ้านพี่สาว เราไปเก็บบ้านพี่สาว ข้างๆ กันนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายพรสิใส่วิธีตำเอาเด้อ บ่มีเครื่องปั่น จะตำให้มันแหลกนี่ล่ะ ใส่ครกเอาตำให้มันแหลก นี่จ้ะ เมื่อกี้เนาะ นั่งสมัยแต่เด็กน้อยนะ นั่งคั้นมือดำเบิด คั้นน้ำยานาง อันนี้ทันสมัยจักหน่อยกะใส่เครื่องปั่น อันนี้ยายพรใส่น้ำลงไปตำแหลกแล้วพี่น้อง เอาใส่ตำเอา บ่ต้องมานั่งคั้น นั่งยอง เขาเอิ้นนั่งยองเนาะ เนี่ยจะเรียบร้อยนะคะ ได้น้ำยานางสดๆ แล้วค่ะ เขียว เขียวเลย เขาใส่ใบแก่ๆ นะพี่น้อง สีมันสิเข้ม จ้ะ เรียบร้อยแล้ว เห็นบ่ เดี๋ยวเราก็สิมาเทใส่น้ำ ใส่หน่อไม้เลย ผู้ใดมีแนวกรองกระชอนกรองก็ใส่กระชอนก็ได้เด้อพี่น้อง ยายพรหากระชอนบ่เห็นแหม ก็เลยใส่วิธีเทลงไปนี่ล่ะ นี่จ้ะ เรียบร้อยจ้า แกงประมาณชามสองชามนี่แหละพี่น้อง อันหน่อไม้หน่อเดียว เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวตำข้าวเบือ ตำข้าวเหนียวที่เราแช่แล้วนะคะ แล้วก็ยายพรก็ใส่พริกแค่ 2 เม็ด เพราะว่าฝรั่งสิกินนำพี่น้อง ก็เลยบ่กล้าใส่บักพริกหลาย เนี่ยจะตำข้าวเบือแล้วแล้ว จักคนไทยเขาเอิ้นหยัง ข้าวเบือแล้วเนาะ ข้าวเบือแล้วเนาะ <laughs> เนี่ย ข้าวเหนียวที่เอาไปแช่น้ำอะแหม ข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำแล้วเราก็มาตำ แล้วก็จะมาละลายน้ำนิดหน่อยค่ะ เพราะมันจะ เวลาเราใส่แกงมันจะข้นใช่ไหมคะ แกงมันจะข้นนี่เนาะ คันแม่นคนอีสานที่เพิ่นเฮ็ดแกงหน่อไม้เป็นเพิ่นก็สิฮู้เนาะ เทิงเว้าไทยเว้าลาวนี่ล่ะ เผื่อเพิ่นฟังบ่เข้าใจเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว ข้าวเบือเรียบร้อย น้ำอันนี้เฮากะมาปรุงบาดนี้ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยจ้ะ น้ำปลา มาต้มน้ำยานางใส่หน่อไม้มันเดือดแล้วเฮาก็ปรุงเนาะ คนอร์ ผงชูรสนี่ล่ะพี่น้อง มีหยังเครื่องปรุง แล้วแต่ไผเนาะ ชอบจั่งใดก็ใส่ไป แซ่บ ใส่คนอร์ด้วยนิดหน่อยนะคะ นี่จ้ะ น้ำข้นๆ ใส่หน่อไม้อย่างเดียวเด้พี่น้อง บ่มีเห็ด บ่มีหยังเลย แซ่บ หน่อไม้ล้วนๆ ค่ะ แล้วตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ นี่ล่ะ มันแซ่บอยู่หม่องน้ำปลาร้านี่ล่ะ ยายพรว่า ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ใบชะพลูลงไปนะคะ ใบชะพลูลงไปค่ะ เพราะว่าเฮาบ่มีใบแมงลักพี่น้อง ยายพรบ่มีใบแมงลัก ในสวนมีแต่ใบกะเพรา ก็เลยใส่ใบชะพลูอย่างเดียวก็โอเคแล้ว หอมใบชะพลูนะคะ เมื่อวานมีผักกะแยงอยู่ แต่ว่าเอาถิ่มไปแล้วมันแห้ง หลานเพิ่นเอามาให้ นี่จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า กลิ่นหอมอร่อยอร่อยเลยค่ะ ฝรั่งจะชิมก่อนนะคะ ตักให้ฝรั่งก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ตักให้คุณชายก่อน เพิ่นจะกินกับข้าวเหนียว มาอยู่เมืองไทยก็ต้องกิน มาอยู่อีสานก็ต้องกินอาหารอีสานใช่ไหม แต่แกชอบกิน ชอบกินแกงหน่อไม้พี่น้อง อยู่สวีเดนยายพรแกงหน่อไม้เพิ่นก็กินนำ นี่จ้ะ อร่อยค่ะ กินกับข้าวเหนียว ไปแล้ว ได้ซ้ำแกงหน่อไม้ไปแล้วคุณชาย